เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว อากาศวันนี้เย็นมาก เมื่อก่อน มาวันแรกเนี่ย ก็ไม่น่าจะเย็นถึงขนาดนี้นะ แต่คราวนี้ เราเพิ่งจะประสบไง โอ้ยทนไม่ไหว คราวนี้ชักเริ่มชิน ชักเริ่มชินชักพอต้านทานได้ เหมือนอย่างกับประเทศจีน ที่อยู่เนี่ยแถวแถวมณฑลที่ติดอยู่กับ เขมรกัมพูชาลาวเนี่ยย้อยๆมาทางเนี้ยนะ อันนั้นเขาบอกว่าอากาศจะอยู่15องศาตลอด ของเรานี่ ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่กี่องศานะไม่ได้ดู แต่ก็เย็นกว่าปกติหน่อย เดินบิณฑบาตเมื่อเช้านี้ มีควันออกจมูกแล้ว <laughs> มีควันออกจมูกแสดงว่าพอใช้ได้พอได้เลยล่ะอากาศ แต่เราพอทนได้เพราะ เราเริ่มปรับตัวปรับสภาพได้แล้ว ก็ระวังดูแลสุขภาพกันนะ ตกเย็นนี้จะต้องฉันยาก่อนนอนทุกวันเลย เพื่อป้องกัน การเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ยาสามัญประจำบ้านนี่แหละไม่มียาอะไรหรอก ยาสามัญประจำบ้าน <laughs> ของคนไทยรู้จักกันดีเป็นที่นิยม <laughs> คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเสด็จดำเนินได้7 ก้าว ทรงหยุด ประทับยืนบนดอกบัวทิพย์ร้อยกลีบ ตรัสอาภิสวาจา ประสูติออกมาแล้วก็เสด็จ ดำเนินได้เลย7 ก้าวเนี่ยนะ ลองดูเนื้อความของเขา สมเด็จพระมหาสัตว์ทอดพระเนตรไปฝ่ายปราจีนทิศเอ๊ะทำไมต้องมองไปทางปราจีนทิศตลอด ไม่ว่าจะเป็น อันไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ เห็นเทพพยดาในพันจักรวาล เป็นอันมาก มาสโมสรสันนิบาตในลานอันเดียวกัน แลเทพามนุษย์ทั้งปวง กระทำสักการะบูชาด้วยบุพชาติต่างๆ ตั้งบนเศียรเกล้า แล้วกล่าวว่าข้าแต่พระมหาบุรุษ บุคคลในโลกนี้ที่จะเสมอด้วยพระองค์มิได้มี จะมีผู้ประเสริฐกว่าพระองค์แต่ใดเล่า และเทพพยดามนุษย์ในทิศทั้งสาม ก็กระทำสักการะบูชาและกล่าววาจาดุจนั้น และพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรไปทั้ง10ทิศ มิได้เห็นผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งจะเสมอด้วยพระองค์ จึงบ่ายพระพักตร์ไปทางข้างทิศอุดร แล้วย่างพระบาทไป7 ก้าว บนพื้นแผ่นทองอันท้าวจตุโลกบาลถือรองรับอยู่ แล้วหยุดยืน บนทิพย์ ปทุมบุพชาติ มีกลีบได้100 กลีบ จึงเปล่งพระสุรเสียงอันไพเราะ ดุจเสียงมหาพรหมกอบด้วยองค์8ประการ ดำรัสอภิสวาจาด้วยพระคาถาว่า อัคโค หามัสมิ โลกัสมิงเป็นอาทิ อธิบายความว่าอาต มะนี้ประเสริฐ ใหญ่ยิ่งในโลก หาผู้จะประเสริฐเสมอบ่มิได้ และชาตินี้ก็เป็นชาติที่สุดของอาตมา ซึ่งจะ เกิดไปในภพใหม่สืบไปอีกบ่มิได้มีในการบัดนี้ เหตุดังนั้นพระคันธรจนาจารย์จึงกล่าวพระคาถาสรรเสริญพระคุณว่า คันตวานะ โส สัตตปะทานิอุตรัง เป็นอาทิแปลเนื้อความก็ดุจกล่าวมาแล้ว แปลกออกแต่ว่าเสด็จยืนอยู่บนพระอาการองอาจ ดุจพระยาสีหราช อันอยู่บนยอดบรรพต ก็เนื้อความก็ อันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายมากแล้วเพราะเนื้อความก็อธิบายได้ชัดแจ้งแจ่มแจ้งชักเริ่มเข้าเขาแล้วไหมญาติโยมชักเริ่มเข้าเขาแล้วส่วนมากแล้วเราก็จะจำเนี่ยแหละตอน ประสูติ เสด็จเดินได้7 ก้าว ซึ่ง อาตมาเชื่ออย่างนึงว่าคนมีบุญญาธิการระดับนั้นระดับพระสัพพัญญูแล้วเนี่ย เป็นมหาโพธิสัตว์แล้วเนี่ย ความ อัศจรรย์ต่างๆย่อมบังเกิดมีได้ตลอด เหตุที่จะเกิด ความอัศจรรย์ได้ก็ต้องต่อเนื่องกับ พระผู้มีบุคคลผู้มีบุญญาธิการมากอย่างเนี้ย ถ้าไม่ถึงขนาดนี้ ก็ยังได้ไม่ถึงระดับนี้นะ ก็ไม่ได้ถึงขนาดระดับนี้แต่อันนี้ระดับว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ เป็นชาติสุดท้ายแล้วความอัศจรรย์ความ ที่มันแปลก แตกต่างจากบุคคลทั่วไปเนี่ยย่อมมีบังเกิดได้ ความคิดของอาตมาเองนะ เกิดบุพนิมิต นานัปการเหมือนการปฏิสนธิ เห็นไหม การปฏิสนธิเข้าสู่ครรภ์พระมารดาก็มีบุพนิมิตทั้งหมด30กว่า36ประการมั้ง36ประการที่จะเกิดเป็นบุพนิมิตอันนี้ ได้อย่างไรอ้าว ขณะนั้นทั้งหมื่นโลกธาตุก็หวาดไหว เกิดโอภาสสว่างไปทั่วโลกทั้งปวง บรรดาแก้วประดับวิมานแห่ง ภูมิเทพยดา และอากาศเทพยดาทั้งหลายก็เปล่งแสงโอภาสรุ่งเรืองยิ่งนัก ทั่วทุกๆทิพยพิมาน อันว่า พิณแลเพรีสัพพดุริยางค์ดนตรีต่างๆมิได้มีผู้ใดกระทบกระทั่งก็บรรลือศัพท์สำเนียงออกเอง รัศมีพระจันทร์ก็โอภาสสว่างยิ่งนัก รัศมีพระอาทิตย์ ก็อ่อนมิได้ร้อนเย็นสบายมหาเมฆก็ตั้งขึ้นในทิศทั้งสี่ ยังวัดโสทก ให้ตกลง ในที่โดยรอบ ทิศานุทิศทั้งหลายก็โอภาสสว่างยิ่งนัก และสัพพบุพนิมิตปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ต่างๆก็ปรากฏ มีดุจ การเหมือน เมื่อลงสู่ปฏิสนธิ ในมาตุ คันมารดานั่นเองนะ เหมือนกันเลยเหมือนกับที่ผ่านมา ถ้าโยมอยากจะจำได้ก็ลองไปดูย้อนดูในคลิปหลังนะคลิปก่อนนั้น คลิปก่อนนี้ ว่ามีอะไรบ้าง36ประการนะอาตมาจำได้แต่ว่า ทั้งหมด36ประการนะคงจะจำไม่ได้ <laughs> เหมือนกันกับโยมนั่นแหละ <laughs> ความหมายแห่งบุพนิมิต นับแต่ประสูติ จึงมีคำวิสัชนา พยากรณ์ว่า ซึ่งหมื่นโลกธาตุหวาดไหวนั้นนักปราชญ์พึงทราบว่าเป็นบุพนิมิต ที่จะได้ตรัสแด่ พระสัพพัญญุตญาณ ซึ่งเทพพยดาทั้งหลาย มาสันนิบาตในจักรวาลเดียวกันนี้ บุพนิมิตที่เทพยดาทั้งหลายจะมาประชุมพร้อมกันสดับรับรสพระสัทธรรม ในการเมื่อเทศนาพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อ๋อ เรื่องราว ซึ่งเทพยดามารับพระองค์ก่อนมนุษย์ในการเมื่อประสูตินั้น เป็นบุพนิมิตที่จะได้ซึ่ง อรูปาพจรฌานทั้งสี่ซึ่งมนุษย์รับพระองค์ในภายหลังนั้นเป็นบุพนิมิตที่จะได้ รูปาพจรฌานทั้งสี่ ซึ่งเหยียบพระบาททั้งสองเสมอ เหนือภูมิภาค เป็นบุพนิมิตที่จะได้ พระจตุ ฤทธิบาท ซึ่งบ่ายพระพักตร์ไปฝ่ายอุตรทิศนั้น เป็นบุพนิมิตที่จะครอบงำ ล่วงเสียซึ่งสัตว์โลกทั้งปวงซึ่งจะกระทำ สัตตบททวีติหาร ปาฏิหาริย์7-9นั้นเป็นบุพนิมิตที่จะได้พระสัต ตรัสสัมโพชฌงค์ทั้งเจ็ดซึ่งได้ทรง กันทิพย์เศวตกั้นทิพย์เศวตฉัตรนั้นเป็นบุพนิมิตที่จะได้พระวิมุตติเศวตฉัตร ซึ่งเป็นเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ นั้น เป็นบุพนิมิตที่จะได้ปัญจวิมุตติญาณทั้งห้าซึ่งทอดพระเนตร ทิศานุทิศ ทั้งปวงนั้นเป็นบุพนิมิตที่จะได้พระอนาวรญาณ อันนี้หมายถึงอธิบายเรื่องว่า นิมิตอย่างบุพนิมิตอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย จะได้เกิดอะไรขึ้นกับพระองค์พระองค์จะได้อะไรบ้าง ก็เป็นบุพนิมิต ซึ่ง จะได้อธิบายในตอนต่อไปเพราะว่าตอนนี้11นาทีก็ไปแล้ว <laughs> อย่างไรก็ระวังสุขภาพกันเนาะปีนี้อากาศเย็นมาก แล้วก็น้ำก็คงจะเยอะเตรียมยกพื้นหนีน้ำกันได้เลย <laughs> ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร